ขอสวัสดีพี่น้องทุกคนที่มีใจศึกษาพระคำของพระเจ้าด้วยกันนะครับ พี่น้องในต่างประเทศมีรายการโทรทัศน์อย่างหนึ่ง ชื่อ Extreme Makeover นะครับเป็นรายการที่น่าสนใจ มีการส่งทีมงานไปลุยพื้นที่แล้วก็ไปทำบ้านใหม่ให้บางครอบครัว บางครอบครัวที่ขาดแคลนที่ยากจนก็จะได้รับได้รับบ้านหลังใหม่นะครับที่ตกแต่งแบบสวยหรู โดยไม่ต้องเสียเงินอะไรเลยนะฮะโอ้โหเป็นของขวัญที่ยิ่งใหญ่จริงๆสำหรับบางครอบครัว เราอยากได้ของขวัญแบบนี้ไหมครับ สมมุติว่าวันหนึ่งมีคนเดินเข้าไปหาเรานะครับและบอกว่า เรามีบ้านหลังใหม่พร้อมที่จะยกให้คุณนะครับ บ้านหลังนี้อยู่ในเขาใหญ่หรือที่ไหนที่น่าอยู่มากนะนี่กุญแจบ้าน คุณแค่เข้าไปเปิดบ้านและบ้านนี้ก็เป็นของคุณเลยนะฮะ คุณสามารถไปหยุดพักที่นั่นตลอด นะ พักฟื้นจาก ความเหน็ดเหนื่อยนะมี สันติสุขอยู่ในบ้านหลังนี้ คุณอยากได้ไหม ถามว่าพี่น้องจะเชื่อคำพูดของคนนี้ไหม คนที่พูดคำแบบนี้ควรจะมีคุณสมบัติอะไรทำให้คุณเชื่อ และถ้าคุณเชื่อแล้วคุณจะทำอะไรต่อนะครับ ในพระธรรมฮีบรูบทที่สี่ ได้พูดถึงข่าวดีที่มาถึงชนชาติอิสราเอลนะครับในสมัยของโยชูวา ข่าวดีนี้เป็นข่าวดีเรื่องการได้รับดินแดนแห่งพระสัญญา เขาสามารถเข้าไปหยุดพัก ในที่ดินที่พระเจ้าพร้อมที่จะยกให้พวกเขา แต่พี่น้อง ลองคิดดูว่าพวกเขาเชื่อคำพูดของเพื่อนไหมเชื่อคำพูดของญาติของเขาไหม ให้เราเปิดดูพระธรรม ฮีบรูบทที่สี่ด้วยกันนะครับ ฮีบรูบทที่สี่เขียนว่า ฉะนั้นเมื่อพระสัญญายังมีอยู่ว่าจะให้เราเข้าสู่การหยุดพักของพระองค์ ก็ให้เราทั้งหลายระมัดระวัง มิฉะนั้นอาจจะมีบางคนในพวกท่านไปไม่ถึง เพราะว่าแท้ที่จริงเราได้รับข่าวอันประเสริฐเช่นเดียวกับพวกเขาแต่ข่าวที่ได้ยินนั้นไม่เป็นประโยชน์แก่เขาเหล่านั้นเพราะพวกเขาไม่เชื่อ พระธรรมตอนนี้พูดถึงเหตุการณ์อะไรครับ พี่น้องจำได้ไหมครับว่าเมื่อโมเสสส่งผู้สอดแนมสิบสองคน เข้าไปสำรวจแผ่นดินแห่งพระสัญญา สิบสองคนกลับมารายงานอย่างไงครับ มีสิบคนพูดว่า เราไปไม่รอดโอ้โหแผ่นดินนั้นมีแต่ คนตัวใหญ่เหมือนยักษ์นะครับเราไม่สามารถที่จะสู้กับพวกเขาได้ แต่มีแต่โยชูวากับคาเลบสองคนพูดข่าวดี สองคนนี้พูดว่ายังไง เราเข้าไปได้แน่นอนพระเจ้าอยู่กับเราพระเจ้าพร้อมที่จะประทานแผ่นดินนี้ให้เป็นมรดกของเราของลูกหลานของเรา ให้เราเข้าไปเถิด นะสองคนนี้พูดข่าวดี แต่ชาวอิสราเอลสองล้านกว่าคน เชื่อคำพูดของเขาไหม พวกเขา ไม่เชื่อนะฮะ ที่นี่บอกว่าแต่เขาที่ได้ยินนั้นไม่เป็นประโยชน์แก่เขาเหล่านั้นเพราะพวกเขาไม่เชื่อ และผลที่ตามมาก็คือเขาถูกปฏิเสธเขาต้องหมุนเวียนอยู่ในถิ่นทุรกันดารเป็น เวลาสี่สิบปีนะครับ เมื่อถึงยุคสมัยของพี่น้องที่ได้รับจดหมายพระธรรมฮีบรูนะ คนที่ได้รับจดหมายส่วนใหญ่เป็นคนยิวที่เชื่อในพระเยซูคริสต์แล้ว และพระคัมภีร์ตอนนี้ก็บอกว่าเขาได้หยุดพักนะครับในข้อสามเขียนว่าส่วนพวกเราผู้ที่เชื่อแล้วก็ได้เข้าสู่การหยุดพักนะครับ ชาวอิสราเอลที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ก็ได้เข้าสู่การหยุดพักนะครับ ในข้อแปดเขียนว่า เพราะหากโยชูวาให้พวกเขาเข้าสู่การหยุดพักนั้นแล้วพระเจ้าก็คงไม่ตรัสในภายหลังถึงวันอื่นอีก ฉะนั้นจึงมีจึงยังมีการหยุดพักสะบาโตสำหรับประชากรของพระเจ้า เพราะว่าคนใดที่ได้เข้าสู่การหยุดพักของพระองค์แล้วก็ได้หยุดพักจากงานของตนเองเหมือนอย่างที่พระเจ้าได้ทรงหยุดพักจากพระราชกิจของพระองค์ ในสมัยของโยชูวา ชาวอิสราเอลไม่ได้เข้าไปหยุดพักเต็มที่นะครับ ในช่วงที่โยชูวาอายุมากขึ้นแล้วนะครับพระคัมภีร์บอกว่ามีบางส่วนของ แผ่นดินคานาอันชาวอิสราเอลไม่ได้เข้าไปยึดครอง เพราะพวกเขาขาดความเชื่อพวกเขาขาดความอดทน แต่มาถึงยุคของพระเยซูคริสต์นะครับพระเยซูคริสต์ เปรียบเหมือนโยชูวาคนใหม่นะครับ จริงๆคำว่าเยซูกับโยชูวา นะซึ่งเป็นภาษาฮีบรูมีความหมายเดียวกันก็คือผู้ช่วยให้รอดคือผู้ที่จะปลดปล่อยชนชาติอิสราเอลนะครับ และพระเยซูคริสต์ก็ เป็นโยชูวาคนใหม่ที่นำพา พวกเขาและพวกเรา ถึงการหยุดพักพระเยซูคริสต์ตรัสว่า บรรดาผู้เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนัก จงมาหาเรา และเราจะให้ท่านทั้งหลายได้หยุดพัก จงเอาแอกของเราแบกไว้ แล้วเรียนจากเราเพราะว่าเราสุภาพอ่อนโยนและใจอ่อนน้อม และจิตใจของพวกท่านจะได้หยุดพัก นะครับ พระเยซูคริสต์พูดเป็นความจริงนะครับ ผู้ที่ไว้วางใจ ในพระองค์ได้หยุดพักจริงๆเพราะพระเยซูคริสต์ได้ทรงไถ่บาปของเราบนไม้กางเขนแล้วนะพระองค์ได้ยกโทษความผิดบาปของเราแล้วและทำให้เราคืนดีกับพระองค์ และพระเยซูคริสต์เป็นขึ้นจากความตายทำให้เรามีชีวิตใหม่ ทำให้เราไม่กลัวความตายนะครับนี่คือข่าวดีสำหรับคนทั้งโลกนะครับ ผู้ที่ วางใจในพระเยซูคริสต์ได้หยุดพักในจิตใจนะครับ อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับพระเยซูคริสต์ได้เริ่มต้นพระราชกิจบนโลกนี้ประมาณคศสามสิบนะครับ และ มีเหตุการณ์ที่กรุงเยรูซาเล็มของชาวยิวถูกทำลายในคศเจ็ดสิบนะครับ ระหว่างคศสามสิบถึงคศเจ็ดสิบก็คือกี่ปีครับ สี่สิบปีพอดีนะครับ สี่สิบปีที่ ชาวอิสราเอลในสมัยนั้นได้รับโอกาสใหม่จากพระเจ้านะครับมีโอกาสที่จะเชื่อ คำพูดของพระเจ้าเชื่อข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ และเข้าสู่การหยุดพัก ฉะนั้นผู้เขียนพระธรรมฮีบรูจึงย้ำว่าให้เราเชื่อให้เราเข้าสู่การหยุดพักนะฮะ แต่ผู้ที่ไม่เชื่อเป็นยังไงครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคศเจ็ดสิบก็คือเยรูซาเล็มถูกโจมตีและถูกทำลายจริงๆและชาวยิวก็กระจัดกระจายไปทั่วโลกไม่มีบ้านของตนเอง เขาได้เข้าสู่ถิ่นทุรกันดารอีกรอบหนึ่งเพราะเขาได้ปฏิเสธ พระผู้ช่วยให้รอดของเขานะครับ มีผู้นำคริสตจักรคนหนึ่งชื่อออกัสติน ท่านพูดว่า พระองค์ได้ทรงสร้างเราเพื่อพระองค์และจิตใจของเรากระสับกระส่ายจนเราได้หยุดพักในพระองค์ พี่น้องครับพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ทุกคนเพื่อเราจะได้อยู่ในพระองค์มีชีวิตที่อยู่กับพระองค์และจิตใจของเราก็จะกระสับกระส่ายนะฮะ เราไม่มีที่พักพิงจนเราได้พบกับพระเยซูคริสต์และได้หยุดพักในพระองค์จริงๆพี่น้องครับวันนี้ถ้าท่านยังไม่รู้จักพระเจ้าเป็นส่วนตัวนะครับ ขอให้ท่านพยายาม เข้าสู่การหยุดพักก็คือขอให้ท่านเชื่อในพระเยซูคริสต์ ต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดเชื่อว่าพระองค์ทรงไถ่บาปของท่านบนไม้กางเขนแล้ว และท่านจะได้รับการยกโทษบาป ท่านจะไม่ต้องพึ่งพาความดีของตนเองเพื่อจะไปสวรรค์ แต่พึ่งพาความดีของพระเยซูคริสต์นะครับ เชื่อในพระเยซูคริสต์นะครับ ถ้ามีคนหนึ่งเดินเข้าไปหาท่านบอกว่า เรามีบ้านหลังใหม่พร้อมที่จะยกให้ท่าน ท่านอาจจะไม่เชื่อนะครับ แต่คนที่มาพูดคำนี้คือผู้ที่มาจากสวรรค์ พระบุตรของพระเจ้า พระองค์ได้พูดว่าเราจัดเตรียมที่พักให้ท่านแล้วนะพระองค์ไม่เคยโกหกใคร พระเยซูคริสต์ไม่เคยทำความผิดบาปนะคำพูดของพระองค์เป็นความจริงทั้งหมดเราสามารถเชื่อวางใจในพระองค์นะครับ และมีชาวคริสเตียนหลายล้านคนในโลกนี้ได้เชื่อคำพูดนี้แล้วได้เชื่อเรื่องพระเยซูคริสต์และพวกเขาสามารถเป็นพยานว่า จิตใจของเขาได้หยุดพักในพระองค์จริงๆผมเองก็ได้เชื่อในพระเยซูคริสต์ และผมมีประสบการณ์ว่า ผมได้รับสันติสุขจากพระเจ้าจริงๆแม้ชีวิตยังต้องเผชิญกับความยากลำบากต่างๆแต่ผมมีสันติสุขในพระเจ้าจริงๆเพราะผมเชื่อในพระเยซูคริสต์ว่าพระองค์ทรงไถ่บาปของผมแล้ว นะผมเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว และวันหนึ่งเมื่อผมจากโลกนี้ไปผมจะได้ไปอยู่กับพระองค์ตลอดไปเป็นนิจผมไม่กลัวความตาย ผมมีพระเยซูคริสต์เป็นที่พึ่งของผมตลอดไปนะครับ และผมเชื่อว่า คริสเตียนมากมายสามารถเป็นพยานได้ว่า ประสบการณ์นี้เป็นเรื่องจริงนะครับเราได้รับสันติสุขในพระเจ้าจริงๆ ถ้าเราเป็นคริสเตียน วันนี้ขอให้เรารักษาสันติสุขของพระเจ้าไว้ในใจครับพี่น้อง อย่าให้ความกระวนกระวายอย่าให้ปัญหาต่างๆเข้ามาทำให้เราขาดสันติสุขนะครับ ให้เราพักพิงในพระเจ้าตลอดนะครับเพราะพระเยซูคริสต์อยู่กับเราให้พระองค์ทำงานผ่านทางเรา ให้พระองค์เป็นผู้ช่วยของเราตลอดนะครับ ไม่เพียงแต่เป็นในวันที่เราต้อนรับพระองค์แต่ทุกวันให้พระเยซูคริสต์อยู่กับเรา ทุกวันให้พระองค์ช่วยเรา ให้พระองค์แก้ไขปัญหาแทนเราให้พระองค์ทำงานผ่านทางชีวิตของเราอาเมนไหมครับ ถ้าชีวิตของเราแสดงความเหน็ดเหนื่อยอย่างเดียวแสดงความวุ่นวายเราจะทำให้คนรอบข้างเชื่อข่าวประเสริฐเชื่อคำพูดของเราได้อย่างไรนะครับ แต่ถ้าชีวิตของเรารักษาสันติสุขของพระเจ้าไว้ในใจ มีแต่รอยยิ้ม มีแต่ความชื่นชมยินดีที่มาจากภายในจิตใจผมเชื่อว่าคนที่อยู่รอบข้างก็จะเชื่อข่าวประเสริฐที่เราพูดกับเขานะครับ ขอให้เราพยายามเข้าสู่การหยุดพักในพระเจ้าก็คือให้เราวางใจในพระเยซูคริสต์ ด้วยกันขอพระเจ้าอวยพระพรนะครับ